เอาละยังไงเมื่องานนี้ลิเวอร์พูลเอาจริงในการเดินหน้าจะคว้าตัวโรดริโก้ไปร่วมทัพติดต่อนักเตะเพิ่มเติมแล้ว เอาละเมื่องานนี้หงยิ้มสองยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกปฏิเสธซื้อตัวอีซักนะ เอาละยังไงเอกิติเก้ถึงฮ่องกงสมทบลิเวอร์พูลใช้เบอร์ชั่วคราวในการลุยปรีซีซั่น เอาละลิเวอร์พูลเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอนจัด สิบเอ็ด ตัวจริงสุดโหดหากได้ตัวอีซักและก็เกฮีมาเสริมทัพ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้นักของทางฝั่งสื่อรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลเองนั้นมีการที่จะขยับความสนใจนะฮะในตัวของโรดริโก้ดาวรุ่งของเรอัลมาดริดโดยมีการติดต่อกับทางของทางฝั่งนักเตะในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยลิเวอร์พูลยังคงมีแผนเรื่องการเสริมทัพเพิ่มเติมตลาดซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะปิดดีลผู้เล่นมาแล้วมากถึงสี่รายด้วยกันประกอบไปด้วยเจเรมี่ฟิมปง ฟอเรนเวียด อาร์มินเปอร์ซี มิรอสเคอร์เคช และก็นอกจากนั้นยังจ่อคว้าตัวอูโกเอกิดิเก้มาร่วมทีมอีกรายล่าสุดฟุตแมคคาโตสื่อฝรั่งเศสระบุว่าลิเวอร์พูลซึ่งก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวบอกว่าให้ความสนใจในตัวของโรดริโกดาวรุ่งทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดได้ยกระดับความจริงจังในดีลนี้มากขึ้นด้วยการติดต่อโดยตรงไปหาฝั่งนักเตะแล้วและทั้งสองทีมก็กำลังเจรจากันอยู่ในขณะนี้ส่วนสกายเยอรมนีเปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังติดตามสถานการณ์ของโรดริโกอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าเขาเป็นหนึ่งในตัวแทนกรณีที่หลุยส์ ดิอาซดาวรุ่งทีมชาติโคลอมเบียย้ายออกจากทางทีมไป ทั้งนี้เรอัลมาดริดก็พร้อมที่จะขายเขาและก็โรดริโกก็ทราบเรื่องนี้ดีแล้วและกำลังพิจารณาตลาดซื้อขายอย่างไรก็ตามแพ็กเกจดังกล่าวจะมีราคาที่แพงมากโดยการรายงานข่าวเพิ่มเติมบอกว่านักเตะวัยสามสิบสี่ปีรายนี้รับรายได้สุทธิอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหก ล้านบาทต่อปีในครั้งนี้ เอาละยังไงสองยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีและก็แมนยูปฏิเสธข้อเสนอในการขอซื้อตัวอเล็กซานเดอร์อิซักศูนย์หน้านิวคาสเซิลซึ่งก็ไม่ได้ร่วมทัวร์ปริสั้นที่เอเชียหลังแจ้งขอย้ายทีมโดยการนี้ทางด้านของฝั่งสิงห์บลูแชมป์สโมสรโลกเองก็ตกเป็นข่าวกับอิซักหลังทางด้านของฝั่งเมลสปอร์ตนะฮะเปิดเผยบอกว่าดาวยิงสวีดิชพร้อมที่จะพิจารณาในการย้ายทีมไปทีมอื่นในครั้งนี้อย่างไรก็ตามทางด้านของทางฝั่งนะครับผมผู้บริหารเชลซีเองนั้นก็พอใจกับขุมกำลังปัจจุบันของทีมรวมไปถึงเลียมดีแลฟและก็นิโคลัสแจ็กสันรวมไปถึงเจ้าเปโดกองหน้าสารพัดประโยชน์โดยบอร์ดสิงห์บลูเองตั้งข้อสงสัยกันเลยนะว่าชื่อของพวกเขาถูกใช้เพื่อจะเพิ่มราคาให้กับกองหน้าในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้มากกว่าไหมโดยผู้จัดการทีมเอนโชมาเรสกาวางแผนในการหมุนเวียนผู้เล่นในฤดูกาลหน้าเพื่อที่จะไม่ให้นักเตะอ่อนล้าจนเกินไป หลังจากที่ฤดูกาลอันยาวนานที่ผ่านมาและก็เป็นที่เข้าใจกันว่าเชลซีเองนั้นไม่พอใจที่ตกเป็นข่าวกับนักเตะซึ่งสโมสรไม่ได้สนใจอย่างจริงจังเพื่อที่จะหวังให้เกิดการประมูลตอนนี้สิงห์บลูเองกำลังเน้นไปที่การคว้าตัวซาฟีซิมอนจากแอร์เบไลซิกและก็จาริลฮาโตจากอาแจ็คในขณะนี้โดยตระหนักดีนะว่า มีความจำเป็นต้องเร่งจัดการใช้จ่ายในครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยคาดการณ์กันว่าแจ็คสันอยู่ในสแตมฟอร์ดบริดจ์เว้นแต่ว่ามีข้อเสนอมากพอที่จะให้เขาและก็ทีมเปลี่ยนใจก่อนตลาดซื้อขายปิดตัวลงโดยแจ็คสันเองก็ตกเป็นข่าวกับแมนยูแต่ตามที่เมลสปอร์ตรายงานข่าวไว้ก่อนหน้านี้เชลซีเชื่อว่าดาวเตะชาวเซเนกัลมีมูลค่าสูงสุดถึงสิบล้านปอนด์ขณะที่นักเตะพร้อมสู้เพื่อแย่งตำแหน่งในทีมขณะที่แมนยูก็ปฏิเสธข้อเสนอในการซื้อตัวอีซักและก็ตัวเลือกมูลค่ามหาศาลอื่นๆอีกมากมายหลายรายรวมไปถึงแจ็คสันและก็เบนจามินเชสโกด้วยมูลค่ามหาศาลมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ของอีซักเนี่ยทำให้ปีศาจแดงเองนั้นไม่อาจที่จะแข่งขันกับข้อเสนอของลิเวอร์พูลและก็คู่แข่งในพรีเมียร์ลีกรายอื่นๆหลังทุ่มเงินไปแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์เพื่อที่จะคว้าตัวไบรอันเอเมโมมาติอูและก็มาติอุสกุนยาช่วงเสมอนี้แม้กระตือรือร้น ในการที่จะเซ็นสัญญากับหน้าเป้าคนใหม่ในครั้งนี้ก็ตามทีแจ็คสันยังอยู่นอกเหนือจากการเอื้อมถึงของฝั่งแมนยูหลังเชลซีเองประเมินค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์แม้ยังคงมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเจรจาแลกเปลี่ยนตัวกับทางด้านของอาริอาโนกานาโชในครั้งนี้อยู่ก็ตามทีโดยปีกอาร์เจนไตน์ก็แยกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ที่แคริงตันในช่วงปริสั้นหลังโรเบนอาโมริมเฮดโค้ชบอกให้หาสโมสรใหม่เชสโก้พร้อมขายในราคาเกือบหกสิบล้านปอนด์หลังอาร์เซนอลคว้าวิกเตอร์โยเคเรชจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมขณะนั้นแหล่งข่าวระบุว่าค่าตัวของเชสโก้แพงเกินไปสำหรับแมนยูโดยรีวัตกินเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับการพิจารณาแต่เขาต้องการจะขยายงบประมาณและก็เป็นที่เข้าใจกันว่าแอสตันวิลล่าได้แจ้งกับแมนยูไปแล้วว่าจะไม่ขายนักเตะนั่นก็หมายความว่าอมริมกำลังจะหมดตัวเลือกหลังต้นสัปดาห์ต้นสัปดาห์หน้าที่ผ่านมาและอาจจะต้องยอมรับความจริงที่ว่าแมนยูอาจจะต้องเอ่อเปิดฤดูกาลใหม่กับอาร์เซนอลในช่วงเดือนหน้าโดยปราศจากศูนย์หน้าตัวใหม่ในครั้งนี้ อะไรยังไงอูโกเอกิติเกกองหน้าคนใหม่ลิเวอร์พูลเดินทางถึงฮ่องกงกันแล้ว ร่วมทีมในการลุยปริสั้นพร้อมกับใช้เบอร์ ห้าสิบสี่ ชั่วคราวก่อนจะเปิดตัวเสื้อแข่งใหม่ Adidas ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมโดยหงแดงได้มีคิวอุ่นเครื่องกับ เอซีมิลานและก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสดาวยิงในวัย ยี่สิบสาม ปีเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นเวลา หก ปีหรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบเอ็ด ส่วนค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้า ล้านปอนด์คือประมาณ สามพันหกร้อยสามสิบหก ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก สิบ ล้านปอนด์คือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทด้านเจมส์เพียชนักข่าวของ The Atlantic รายงานข่าวว่าเอกิติเก้ จะใช้เบอร์ ห้าสิบสี่ เป็นการชั่วคราวในช่วงปริชันนักเตะใหม่ทั้งหมดจะใช้เบอร์ชั่วคราวไปก่อนจนกว่าชุดใหม่ Adidas จะเปิดตัวในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่ทุ่มเงินเสริมทัพมากที่สุดในตลาดซัมเมอร์นี้หลังจ่ายไปเกือบ สามร้อย ล้านปอนด์คือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาทเพื่อจะดึงสตาร์อย่างโฟเดนเวียด เจเรมี่ฟิมปง มิลอสเคอร์เคช และก็เอกิติเก้มาร่วมทีมโดยลิเวอร์พูลมีโปรแกรมอุ่นเครื่องที่เอเชียกับเอซีมิลานที่ฮ่องกงวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคมตามมาด้วยการดวลกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ประเทศญี่ปุ่นวันพุธที่ สามสิบ กรกฎาคมก่อนเดินทางกลับอังกฤษลงเล่นกับแอตเลติกบิลเบาวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคมในครั้งนี้ เอาละยังไงลิเวอร์พูลจ่อได้อเล็กซานเดอร์ อิซักและก็มาสเกฮีเสริมทัพซัมเมอร์นี้หลังนักเตะทั้งสองมีแนวโน้มย้ายไปร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลส่งผลให้ไลน์อัพฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ของทีมชุดนี้แข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยเดลี่เมลสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยบอกว่าอิซักแสดงความประสงค์กับสาริกาดงหลังร้องขอค่าแรงเพิ่มสัปดาห์ละประมาณ สามแสน ปอนด์เพื่อที่จะต่อสัญญาตามที่ทีมอีสานต้องการที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้แต่เป็นเม็ดเงินที่สูงเกินกว่าที่แม็กพายหวังจะจ่ายในครั้งนี้ โดยกันนี้หลังเคยบอกปัดการท้าทามจากลิเวอร์พูลไปก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานมานี้โดยข้อเสนอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ก็ว่ากันว่าหงส์แดงอาจจะต้องจอ ยอมจ่ายเป็นสถิติของเมืองผู้ดีอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์จึงอาจจะคว้าศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนมาสวมบทบาทหัวหอกคนใหม่ในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ แม้ในช่วงซัมเมอร์นี้ทีมของกุนซืออาร์เน่ สล็อตจะช้อปปิ้งนะผม นักเตะแบบใหม่เมื่อเติบแล้ว แต่พวกเขาก็ยังสามารถควักกระเป๋าในการล่าพ่อค้าแข้งเป้าหมายเพิ่มเติมได้อีกอย่างไร้ปัญหาอีกทั้งยังคงลืมว่าแชมป์ลีกเมืองผู้ดีปล่อยนักเตะทิ้งเพื่อจะโกยเงินอีกหลายรายไม่ว่าจะเป็นทั้งดาร์วิน นูนเญซ เฟเดริโก เคียซ่า ฮาร์วีย์ เอลเลียตและก็หลุยส์ ดิอาซซึ่งไม่เพียงอีซักเท่านั้นหากแต่ว่าเบรดแม็กชีนตกเป็นข่าวกับนักโกมาสเกฮีเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมคริสตัลพาเลซ เช่นกันเนื่องจากว่าสถานการณ์ของอิบราฮิมา โกนาเต้ยังคงไม่แน่นอนโดยถึงขนาดนี้เขาเหลือสัญญาอยู่กับสโมสรอีกเพียงแค่ปีเดียวเช่นกันกับดาวเตะทีมอินซีผงาดฟ้าในขณะนี้ และที่สำคัญกว่าทางด้านของฝั่งทางด้านของเรอัลมาดริดสนใจดึงปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสไปร่วมทีมด้วยโดยตนเองนักเตะเองนั้นก็หวังจะย้ายไปลิ้มลองความท้าทายในลีกกระทิงดุกับสังเวียนแข้งบาเยเบลแม้ยังคงไม่ชัดเจนนะว่าจะเป็นซีซั่นหน้าหรือว่าเขาจะรอให้หมดสัญญากับลิเวอร์พูลหากว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายเจรจากันไม่ลงตัว เอาเป็นว่าหากว่าลิเวอร์พูลได้ทั้งอีซักและก็เกฮีและก็มาร่วมทัพนะฮะ ทางด้านสล็อตซึ่งน่าเกรงขามอยู่แล้วก็ยิ่งมีไลน์อัพที่สุดสะพรึงชวนให้ขนลุกในขณะนี้เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูจะเป็นอลีสซง เบ็คเกอร์ เจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาเซนเตอร์ฮาฟเฟอร์จิฟานไดกับมาร์คเกฮีแบ็คซ้ายจะเป็นมิลอสเคอร์เคสกองกลางจะเป็นอเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ไบรอันการาเฟชเบิร์กปีกขวาจะเป็น Mohamed Salah หน้าต่ำจะเป็นฟอเรียนเวียดปีกซ้ายจะเป็นโอโกเอกิติเกและก็หน้าเป้าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซัก และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆคนครับ